จำว่าอย่างเช่นคำว่ากิน ก็ให้เทียบว่ากอไก่คือตัว G อี คือสระคือตัว I N คือนอหนู G I N กิน
ไทยคิดแอคคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูเนยไทยคิดอะคาเดมี่ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเนยจะมาแชร์การเริ่มต้นในการสอนการอ่านและจำสระ อะ อา อิ อี อึ อือ และ อุ อู ค่ะสำหรับอะ อา นะคะ เราจำเป็นก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะสอนเรื่องสระ เราจำเป็นต้องอธิบายให้นักเรียนฟังว่าการเทียบภาษาไทยกับอังกฤษเนี่ย มันมีหลาย pattern อย่างเช่น อะกับอาใช่ไหมคะ บางสถาบันเนี่ย เขาจะใช้ตัว A ตัวเดียวสำหรับอะ A สองตัวสำหรับ R แต่บางสถาบันก็จะใช้ตัว A แล้วก็ขีดด้านบนซึ่งเป็น phonics เป็น IPA อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนที่มีความรู้มีพื้นฐานภาษาไทยด้วยการเรียนด้วยตัวเอง Search Internet หรือ Google เขาอาจจะพบว่า ตอนมาเรียนกับเราต้องปรับตัวในการสร้างความคุ้นเคย เพราะว่าคุณครูแต่ละคนก็จะใช้ pattern ไม่เหมือนกัน บางครั้งเขา search YouTube ไม่ใช่ search Google ด้วย YouTube ด้วย คำว่าสวัสดีก็เขียนได้หลายแบบ เรื่องแบบนี้ค่ะ เราต้องทำให้เคลียร์ตั้งแต่แรก นะ สำหรับครูเนยนะคะ และสถาบันไทยคิดอะคาเดมี่ พวกเราใช้อะด้วย A R ด้วย A สองตัว เพราะเราต้องการให้นักเรียน คิดถึงเสียงสั้นเสียงยาว อะ อา อิ ใช้ I E ใช้ I สองตัว หรือ double E อึ ใช้ U E อือ U U E อุ อู อุ ใช้ U อู ใช้ double O มีหลายวิธี อันนี้นะคะ เป็นตัวอย่างจากไทยคิดอะคาเดมี่ ทีนี้เวลาคุณครูสอนนะคะ ครูเนยแนะนำว่า ให้สอนนักเรียน ผันหรือ spelling สองแบบไปพร้อมกันเลย แบบแรกก็คือการเทียบ จำว่าอย่างเช่นคำว่ากิน ก็ให้เทียบว่ากอไก่คือตัว G อี คือสระคือตัว I N คือนอหนู GIN กิน และให้สอนนักเรียนควบคู่กันไปว่ากออินอกินแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งในการสอนเริ่มต้นอ่านภาษาไทยเนาะ เอาละวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ ใครอยากได้เทคนิคดีๆ อยากรู้แนวทางในการเริ่มสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติ ติดต่อมาได้นะคะ ไทยคิดอะคาเดมี่ ตอนนี้ครูเนยแจกส่วนลดให้ด้วย บอกว่าดูวิดีโอครูเนย เอาส่วนลดไปเลย บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก